นะคะ ทุกคนก็คือสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ อย่าปาก อย่าปาก <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าใครสนับสนุนหรือพูดถึงลูกอุ๋งอิ๋งแม่บอกได้เลยว่าปัง ปังทุกคนค่ะ อีหลี FC ไม่ต้องน้อยใจว่าทำไมไม่ถ่ายน้องเหมือนแต่ก่อน อย่าปาก <laughs> ไม่ต้องพูด <laughs> ลูกคิดดูนะ เวลาเราพูดถึงอุ๋งอิ๋งเนี่ย อุ้ยคืนนี้เล่นที่นี่นะ คุณกุ้ง ลูกอิ๋งน่ะ
หืม
เสียดายพี่กลับสุราษฎร์
อืมค่ะ
คืนนี้เขาเล่นที่คลองสาม
โอเค สามีลำลูกกา มีธัญญะเส้นนี้เรียกธัญญะ
อะไรสากสากนี่ล่ะ
ฮะ ส่วน ตรงแถวกรรม
วัดสากอะไรวะ อยู่คลองสาม รังสิต
อืม
นะทุกคนนะ แล้วก็ แม่ก็ไม่รู้ว่ามันมีดราม่าอะไรนะ ที่ช่องลูกอุ้มอิ่ม แต่แม่ไม่ได้ไปดูนะ เพราะลูกอิ่มไม่ได้พูดถึงลูกอีกไง <laughs> แม่ก็ไม่ได้ไปดู แม่จะไปดูถ้ามีชื่อลูกอิงแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดแบบชื่อคนอื่นแม่ก็ไม่ไปดู เพราะว่าแม่ต้องการส่งกำลังใจลูกอิงอย่างเดียว ช่วงนี้นาทีนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่น้องหวั่นไหว และก็ไหวหวั่น แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ FC คือจับมือกันแน่นมากที่จะให้กำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเมื่อคืนทิปรางวัลต่างๆ คือแย่งกันให้อ่ะ คือลูกหญิงอ่ะไปถึงงานก็คือได้ตังค์เลยนะ แค่ลงจากรถตู้คือก็มีคนเอาเงินมาให้เขา แล้วพอขึ้นเวทีคือนั่งรับแต่ทิป <laughs> แทบสิบ่ได้ร้องเพลง นี่ล่ะเขาเรียกว่าคนมีของ หรือคนมหัศจรรย์ คนที่สวรรค์ส่งมา ให้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างให้กับลูกๆหลานๆเรา เขามีดี แต่ต้องชื่นชมบอสโจ ที่ดึงศักยภาพ หรือเขาเรียกว่า ดึงความสามารถที่ลูกอิงมีออกมาได้แบบ คือดี
สมบูรณ์แบบ
มันเกินอ่ะมันเกินเด็ก17แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ต้องชื่นชมบอสโจจริงๆเขา โอ้เขามองเห็นศักยภาพมองเห็นความสามารถ แล้ว story หรือ การเป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งบอสโจแทบไม่ต้องทำอะไร แค่บอสโจฝาก FC ว่า ฝากลูกสาวผมด้วยนะ ฝากลูกสาวผมด้วย แค่นั้น และ FC ก็มาดู พอ FC มาดูเฮ้ย มันร้องเพลงเพราะอ่ะ แล้วเสียงเขากังวานอ่ะ มีทั้ง คือครบรสนะแม่ว่า มีทั้งเสียง ทุ้มอ่ะ เสียงทุ้ม มีทั้งลูกแหบ เวลานางเป็นหวัด ตอนนั้นเป็นหวัดที่ว่าไปรายการ ซุปเปอร์มัม <laughs> วันนั้น ไปรายการซุปเปอร์มัน
อ๋อที่เราไปหมอชิตกันเนาะ
วันนั้นลูกอิงไป
อัดเทปรายการ
รายการซุปเปอร์มัมกลับมา คืนนั้นลูกอิงร้องเพลงเหมือนคุณแม่จินตลาเลย <laughs> ในยามที่เขาเสียงแหบ
<chuckles>
เขาก็จะมีอีกเสียงหนึ่งมาช่วยอ่ะกูก็ไม่เคยพบเคยเห็น ปกติแสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาหลบเงาแต่วันนั้นลูกหญิงร้อง แสงตะเวนจ้าน้องยืนกัน
อา อา ๆ ๆ เป็นตลาด
น้ำตาหลบเงา รับมือไม่สุด
อืมอือๆ อือ ๆ
เอาก็คือเก่าแล้ว ไอ้ควงเข้ามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแววน้องลอยเบิดใจยันบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา อุ้ยตายแล้ว เป็นจินตลาไปเลยไหม
<chuckles>
มหัศจรรย์น่ะอีหลี
นี่ ๆ ๆ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้ก็อาม่า เตี๋ยวเป็ดค่ะ
ไม่อยากกินอิ่มแล้ว
<laughs>
<laughs> พาแต่แม่ไปกินคนนี้ก็คือสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการตอนมาก็พาแม่ไปเลี้ยงที่ร้านแสนยอดผัก
แสนยอดโภชนา
แสนยอดพัฒ
แต่วันนี้มีสปอนเซอร์เบื้องหลังค่ะ
โภชนา
จากใบหม่อนเบเกอรี่บางสะพานค่ะ
วันนี้ ใบหม่อนคือใคร
ป้ากุ
เอาลูกกุเป็นสปอนเซอร์เหรอ
อา ๆ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ
โอ
เขาอยากมีส่วน้ร่วมค่ะ
ย ลูกกุก็น่าเอ็นดูขอบคุณเด้อขอให้รวยๆเฮงๆ
อา ไม่ได้มา จ้ะ
กันสุโขสุคนนั่นแหละนี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง
จ้ะ
ในอาหารตั้งแต่วันแม่มาแล้วก็วันนี้ก่อนกลับเขาก็
<laughs>
ร่วมกัน
บอกว่าจะมาเลี้ยง
อยากจะเลี้ยงอยากจะเป็นเจ้ามือแบบนี้นะไม่ใช่ป๊อกเด้งนะเว้ย
<laughs>
อืม นะคะ แล้วก็เป็นมิตรภาพที่สวยงามเนาะ
ยังเล่นบ่เป็น
คนเราก็มันก็มีแค่นี้ล่ะ เรารักกันเราก็ให้กำลังใจกัน มีอะไรก็คุยกันแบ่งปัน คือเอาตรงๆพวกเราชอบสวดมนต์ แล้วพวกเราก็ชอบทำบุญ พวกเราก็มาอยู่รวมกัน
นี่ก็จะไปทำบุญศาลเจ้า
เออ
ที่นี่ก็ศาลเจ้าใหญ่ของตลาดรังสิตนะคะ
ใช่ อืม
ศาลเจ้าไต่ฮงกง
เออ
มีสอนภาษาจีน มีโรงทาน
อืม
มีบริจาคโลง
เดี๋ยวแม่กำลังจะพาพวกคุณเข้าศาลเจ้า ทำบุญเสร็จแล้วค่อยไปสนามบิน เตรียมตัวกลับสุราษฎร์นะคะ เออ ส่วนนั่นล่ะ ส่วนประเด็นต่างๆ ที่คนที่บอกว่า โอ๊ย เขาไม่ได้สนใจลูกหญิงหรอก เขาสนใจคนใหม่ แต่ขอโทษนะคะ กระแสมันต่างกัน
วันนี้ให้จอด
บ่ได้กะแนะกะแหนไผเด้
ให้จอดตรงนี้เลยเปล่าคะ
อ
จอดได้เปล่าคะ
อย่าเพิ่งลงนะ
ค่ะ วันนี้เห็นแบบ
เปิดเพลง
จอดคนละแนว
เขาเปิดเพลง ปิดกระจกให้หน่อย เออ เขาเปิดเพลงกลัวจะติดลิขสิทธิ์นะลูกทุกคนนะคะ แม่ก็ โอ้ย หลายเรื่องอยู่
แม่หลอน
เออ แม่ร้อนนะ ลิขสิทธิ์นี่บ่ได้เลย บ่ได้จักบาทเลย ขึ้นแดงแป๊ดเลย มีโอกาสแบบช่องปลิวอ่ะ <laughs> อีหลี <laughs> แล้วก็ทีนี้ทุกคนนะ แม่จะบอกให้ฟังนะคะ บอกได้เลยว่า ณ วันนี้นะคะ พ่อกรรชัยหรือแม่ยายไลของเราเนี่ยนะคะ ปังมาก ปังแข่งกับลูกหญิงอ่ะ คิดดีทำดีนะคะ สวรรค์เขาก็จะคัดคนดี
อืม
ท่านก็ให้เห็นแสดงให้เห็นเลยว่า ใครที่หวังผลประโยชน์ ใครที่มีความจริงใจ เราก็จะเห็นกันทุกคนนั่นแหละ แล้วก็แม่นี่ดีใจมาก ดีใจที่พวกคุณแบบตื่นตัว พร้อมที่จะมาอยู่เคียงข้าง พร้อมที่จะแสดงพลังว่าพวกคุณไม่ได้ทอดทิ้งน้อง และแม่ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ในทุกคอมเมนต์เนาะ ที่พูดถึงน้องแบบดีมากๆ แล้วบางคนก็บอกแม่อย่าทิ้งน้องนะ แม่ไม่เคยคิดจะทิ้งอุ๋งอิงอยู่แล้ว เพราะแม่มีวันนี้เพราะอุ๋งอิง แม่มี FC ติดตาม 5-6 หมื่น 70,000 คือ FC อุ๋งอิง แล้วก็ FC เพชรลำเพลินเนาะ FC สาวน้อย แต่ส่วนมากแม่มองว่า 90% มาจากอุ๋งอิง เพราะเขาแต่ละคอมเมนต์มาถึงนะ เนี่ย ถ้าไม่พูดถึงอุ๋งอิงก็ไม่มาดูพานะ <laughs> บางคนก็ได้แหม ก็บ่เป็นหยัง จังใดก็ขอบคุณน่ะล่ะ อีหลี แม่ก็ถ้าไม่มีอุ๋งอิง แม่ก็ไม่มีคนมากดติดตามแม่เยอะแยะหรอก แม่ก็รู้ อันนี้แม่ก็ซาบซึ้งประทับใจนะคะ แล้วก็อย่าปากเด้อ <laughs> สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ถ่ายอุ๋งอิ๋งแล้วไปถ่ายใครก็แล้วแต่ แต่ว่าซุมเฮาอย่าปาก โอเคนะจ๊ะทุกคน แล้วก็น่าจะไปเจอกันอีกที
สนามบิน
สนามบิน แล้วก็เดี๋ยวแม่น่าไปไลฟ์อีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะว่าคืนนี้แม่จะไลฟ์เปิดไพ่สี่กอง เปิดไพ่สี่กอง แล้วก็แม่จะแจกลอตเตอรี่อีก 10 ใบนะคะ ทุกคนที่อยากจะได้ลอตเตอรี่ฟรีๆก็เตรียมตัว แม่อาจจะแบบว่าเอา 1 2 3 4 5 แล้วอีก 5 ใบ แม่จะพูดเป็นปริศนา อาจจะแบบเป็นนก เป็นมังกร เป็นหงส์แบบนี้นะ เออ แล้วก็เหมือนเวลาแม่บอกว่า หงส์สองตัวมังกรหนึ่งก็คือ 779 ไง โอเคเปล่า แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าปาก <laughs>